ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
อย่ากลัวที่จะเปิด เผยผิวหน้าได้อย่างมั่นใจ ใหม่ เพียวลามูน เซรั่มสารสกัดคอมบูชา เซรั่มช่วยบำรุงผิวหน้าที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากใบชา คอมบูชา และสารสกัดจากสมุนไพร มีวิตามินซี วิตามินอ ี และคอลลาเจน ใส่ใจผิวทุกวันด้วยเพียวลามูน โชว์ผิวหน้าได้ไม่ต้องปิด หอมละมุน ผิวละมุนด้วยเพียวลามูน เพียวลามูนมีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
พร้อมรึยังคะ
พร้อมแล้วครับ ผมขอลักยิ้มก่อน
ลักยิ้ม ลูกอมที่มีส่วนผสมของกระชาย ขิง และตรีผลา อร่อยเขียวนุ่ม ชุ่มคอ มีกลิ่นหอมของสมุนไพร
ลักยิ้มอร่อย รสชาติดีไม่มีน้ำตาล อมได้ทุกวัน ยิ้มได้ทั้งวัน
มีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้คอมบูชาเฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย ดี เอส แอล และ อี จี ซี จี เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน บี สอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท
และล่าสุดกับรางวัล Winner of THAIFEX Anuga Taste Innovation Show สองพันยี่สิบสอง พร้อมให้ลิ้มลองแล้วในร้านค้าชั้นนำทั่วไปและช่องทางออนไลน์ เฟอร์เมนเต้คอมบูชา รสชาติดีมีประโยชน์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำ ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าวนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home ในช่วงกลางวันของวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ ท่ามกลาง ความเคลื่อนไหวทางสังคมมากมายหลายมิติมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันกับอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมล ท่านมีมุมมองในเรื่องใดที่อยากจะชวนให้ท่านผู้ฟังได้ได้ได้มองตามบ้างนะคะ วันนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ มองตามไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับ
<laughs> ค่ะ
คือผมเห็นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีข่าวที่มันไม่สุภาพหยาบคายแล้วก็ร้อนแรงทางการเมืองในเมืองไทยใช่ไหม เอ่อ แล้วก็ ที่จริงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ถ้ามนุษย์การเมืองในเมืองไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองอาชีพหรือว่าจะเป็นสื่อสารมวลชนที่มีหน้าที่สื่อสารเรื่องการเมืองหรือว่าจะเป็นประชาชนบุคคลธรรมดาที่ต้องการ ให้โลกเห็นว่าตัวเองเป็นยังไงหรือคิดยังไงหรือนิสัยเป็นยังไงเนี่ย มันก็แก้ได้ถ้าเรา รู้หลักการสื่อสารการเมืองนะ คือผมนั่งดูอยู่แล้วก็ก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหเรื่องนี้เราบรรยายเราสอน แต่ว่าแน่นอนฮะคนที่เป็นลูกศิษย์เราก็จิตเดียวนะ แต่ว่าโลกหรือสังคมการเมืองไทยเนี่ยมันไม่เรียนรู้เรื่องการสื่อสารการเมืองว่าทำยังไงจะถูกนะผมก็เลยคิดว่ามันยิ่งใกล้เลือกตั้งก็ยิ่งจะเจอ ความไม่งดงามในการสื่อสารทางการเมือง ย่อๆก็คือว่า เมื่อเราเห็นว่าประชาชน นักการเมืองหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดจะพูดหรือจะแสดงความเห็นหรือจะส่งภาพ ให้ใครแต่ใครได้เห็นที่เกี่ยวกับการเมืองเนี่ยอันนั้นเป็นสิทธิของทุกคนนะคุณจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังจะหยาบคายจะสุภาพ
ค่ะ
ไปห้ามกันไม่ได้ไม่ใช่ลูกเต้าของเรา <laughs> นะลูกเรายังไม่ห้ามเลยใช่ไหมมันก็จะเป็นเรื่องของปู่ย่าตายายคนอื่นที่จะทำตัวเองแบบนั้นนะครับ แต่ว่า เราคุณสิริบูลและองค์กรที่เป็นสื่อสารมวลชนทั้งหลายนี่แหละ มีหน้าที่ที่จะรวบรวมประมวลข่าวสารทางการเมืองเหล่านั้นส่งต่อไปยังสังคม ไม่ว่าเราจะเป็นสื่อเล็กสื่อใหญ่สื่อกระแสหลักหรือว่าสื่อกระแสรองสื่ออิเล็กทรอนิกส์สื่อส่วนตัวสื่อ ทุกคนจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรกัน ก็ถ้าเรามีหลักการแต่โอเคผมเชื่อว่าถ้าเป็นสื่อกระแสหลักเนี่ยควรจะมีหลักวิชาการถ้าเป็นสื่อส่วนตัว Facebook Twitter YouTube ของแต่ละคน เขาก็ทำตามใจ <laughs> ก็ไม่ไม่ใช่สื่อที่ต้องรับผิดชอบถ้ามีคนรับผิดชอบก็ดีนะแต่ส่วนใหญ่มันผมจะหาไม่เจอก็ต้องพึ่งสื่อกระแสหลักมันตามหลักวิชาเนี่ย เราจะพูดเฉพาะเรื่องสื่อสารการเมืองนะฮะว่าความรับผิดชอบของการสื่อสารการเมือง ที่สุดแล้วอยู่ที่สื่อสารมวลชนนะปัจจุบันต้องใช้คำว่ากระแสหลักเพราะมันมีกระแสรองนะ ในศัพท์นิเทศศาสตร์เขาเรียก mainstream media ก็คือสื่อกระแสหลักคือสื่อใหญ่ๆวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์อะไรต่างๆที่องค์กรเขาใหญ่
ค่ะ
มีกระบวนการจัดการมีหลักคิดมีวิชาการมีการกลั่นกรองมีระบบบรรณาธิการไม่ใช่อยู่ๆตื่นขึ้นมาก็คว้ากล้องแล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็ทำเลยไม่ใช่มัน พวกนี้จะมีวิธีคิดที่เป็นมืออาชีพ นั่นก็คือหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ระดับชาติของเราเนี่ยเป็นตัวอย่าง นะตามหลักเนี่ยก็คือมีหน้าที่ กลั่นกรองเรื่องราวแล้วก็ส่งต่อให้เป็นประโยชน์ตอนนี้เฉพาะเรื่องสื่อสารการเมืองนะครับ เมื่อ โอเคอาจจะหลายปีมาแล้วนะครับที่ผมยังบรรยายและยังสอนหนังสืออยู่เนี่ย ผมก็เคยได้สอนวิชาสื่อสารการเมือง ให้กับนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกที่ มหาวิทยาลัยเล็กๆคือมหาวิทยาลัยเกริกเพราะผมไม่มีมหาลัยใหญ่ๆสอนแล้วนะตอนหลังลาออกจากจุฬาไปแล้วนะแต่ผมก็บรรยายเนี่ยอยู่ผมว่า สามสี่ ปีนะ นักศึกษาที่มาเรียน วิชา political communication นะ เพราะฉะนั้นพอเกิด เรื่องที่ผมต้องคว้าตำราก็เลยมานั่งคิดอ่ะเราคุยสักหน่อยแล้วกันนะครับนะพอเป็นความรู้สำหรับสื่อสารมวลชนที่ประกอบอาชีพส่วนประชาชนที่อยากจะโวกเวกโวยวายท้าชกต่อย <laughs> มันก็บอกแล้วไม่ใช่ปู่ย่าตายายของผมลูกหลานทักท้วงกันเอาเอง มันอย่างนี้ครับ หน้าที่ที่สุดแล้วเป็นหน้าที่ของสื่อมวลชนที่จะทำให้สังคมเป็นประชาธิปไตยที่งดงามสงบร่มเย็นและไปในทิศทางที่ถูกต้องสุภาพมีวัฒนธรรมทางการเมือง ตามตำรายกตัวอย่างผมเอาปกหนังสือเพียงเล่มเดียวที่ในบ้านผมอาจจะมีสัก ห้าหก เล่มที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ political communication ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอเมริกาในยุโรปเนี่ยผมจะมีตำราเพราะว่า เวลาสอนก็ต้องค้นคว้าหลักมันง่ายๆนะฮะคุณสิริบูลถ้าผมจะสรุปก็คือว่า ทุกอย่างมาลงเอยที่หน้าที่สำคัญของสื่อสารมวลชนนะฮะ หน้าที่ที่หนึ่งนะครับก็คือ ให้ ความรู้ข่าวสารที่มันเกิดขึ้นนะเมื่อมันเกิดขึ้นทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องเลือกตั้งเรื่องวิธีหย่อนบัตรหรือว่าเรื่องมีคนพูดพาดพิงทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งท้าอะไรกันเนี่ยนะครับ หน้าที่ที่หนึ่งของสื่อสารมวลชนกระแสหลักก็คือ ให้ ความรู้เรื่องข่าวเนี่ยข่าวนี้เป็นยังไงนะครับข่าวนี้ถ้ามันไม่จำเป็นต้องไม่ต้องไปสดให้เพราะเรากำกับดูแลความงดงามไม่ได้นะความสุภาพอ่อนโยนไม่ได้เราก็รวบรวมมาแล้วเราก็หนึ่งให้ข้อเท็จจริงแล้วกัน inform ที่จริงเรื่องการให้ข้อเท็จจริงหรือให้ความจริงเนี่ย เป็นหน้าที่ของสื่อมวลชนไม่ว่าจะสื่อเรื่องอะไรนะครับเรียกว่าเป็นคัมภีร์หลักของชีวิตพวกเราเลยไม่ว่าจะพูดหรือจะสื่ออะไรให้สื่อเฉพาะความจริง the truth ไม่ใช่ fact นะครับ fact คือข้อเท็จจริงก็คือข้อมูลนะซึ่งมันก็จริงนะแต่ว่า truth คือความจริงเกี่ยวกับข้อมูลนั้นนะอันที่สองก็คือ educate นะภาษาฝรั่งตามตำรานะ ก็คือให้ความให้การศึกษาแก่ผู้ ผู้ผู้ฟังผู้ชมผู้รับสื่อหรือว่าที่อาจารย์นิเทศวรสารเขาเรียกว่าผู้รับสาร
ค่ะ
ท่านเราเนี่ยก็จะต้อง ให้ความรู้ให้การศึกษาเพราะฉะนั้นข่าวนี้เป็นอย่างนี้ เราก็ให้การไปค้นคว้าเพิ่มเติมโดยหลักการมันมันมันเป็นอย่างนี้นะคือให้การศึกษาให้ให้เขามีอะไรมากขึ้นกว่าการทะเลาะเบาะแว้งโวกเวกโวยวายท้าตกช้าหมิ่นศักดิ์ศรีหรือว่าท้าตีท้าต่อยกันให้ความรู้นะ educate ผู้ฟังผู้ชมผู้รับสื่อก็จะได้มีความรู้นะ ไม่ใช่ฟังแล้วแบบอ่ะมันสนุกโอ้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเมื่อไหร่จะถูกยิงไม่ต้องนะครับคือเราให้ให้การศึกษา อันที่สาม ข่าวเดียวกันนี้สมมุติตัวอย่างข่าวเดียวกันนี้นะครับที่เป็นข่าวการเมืองที่เป็นกระแสอยู่เนี่ย สื่อของเราจะต้องเป็นเวที ให้กับผู้ฟังผู้ชมผู้รับสารด้วย ไม่ใช่ให้ความจริงนะให้ความถูกต้องให้การศึกษาในข่าวชิ้นนี้ แล้วก็ประชาชนไม่เกี่ยวนะคุณไม่ต้องมา ใช้เวทีของผมนะไม่ได้นะฮะมันประชาชนก็ก็มีหน้าที่จะแสดงความคิดเห็นหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมมายังข่าวนี้มันถ้าเรารีบเนี่ย ประชาชนหรือสาธารณะไม่มีโอกาสหรอกแต่ถ้าเราใช้เวลาสักพักหนึ่ง <laughs> เมื่อก่อนเราทำข่าวภาคค่ำอย่างเดียวก็โอเคยุคคนแก่นะครับเราก็มีเวลาการกรองทั้งวันนะเราไม่สดบ่อยๆเพราะมันแพงนะผมจำได้ว่าตอนผมไปประมูล ช่องห้าได้ทำข่าวช่องห้าในนามของบริษัท อี เอ็ม News เนี่ยที่ชนะเนี่ยเพราะว่าแถมรถถ่ายทอดสดข่าวเคลื่อนที่แบบไร้สาย ไวเลส เนี่ยสิบสี่ล้านบาท ซื้อมาจากญี่ปุ่นเลย <laughs> ยกมาทั้งคันแล้วมาถวายให้กับช่องห้าเลยเนี่ยเราจึงชนะเพราะว่าสมัยก่อนในการถ่ายทอดสดเนี่ยมันต้องลงทุนขนาดนั้นนะครับสมัยนี้ถ่ายทอดสดก็มือถือจะจบไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นสมัยนี้ไม่มีเวลาการกรองสมัยผม เร็วยังไงก็ไม่ได้เพราะต้องนั่งคิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ เราจะต้องเป็นเวทีให้กับประชาชนนะไม่ใช่เป็นเวทีของเราคุณจะเห็นว่าวิทยุและโทรทัศน์โดยเฉพาะโทรทัศน์ที่เราดูกันเป็นหลักๆเนี่ยนะ เขา ถือเป็นเวทีของเขานะไม่ได้บอกว่าช่องใดช่องหนึ่งทั้งนั่งดูแล้วกันผู้ประกาศช่องต่างๆพอมีข่าวหนึ่งออกมาเนี่ยเขาจะบ่นเขาจะพูดเขาจะวิจารณ์เขาจะแซวเขาจะยกย่องเขาจะตำหนิ แล้วก็เข้าข่าวนะข่าวจบเขาก็จะตำหนิเขาจะแสดงความเห็นผู้ประกาศ สามสี่ คนเนี่ย เป็นเจ้าของเวทีของช่องนั้นเป็นเจ้าของสตูดิโอทั้งฉากส่วนเราก็นั่งดูผมนี่นั่งดูแล้วเกาหัวไปเฮ้ยมันไม่คิดเลยเหรอว่าอะไรเป็นอะไรนะครับอ่าเพราะฉะนั้น สื่อของเราต้องเป็นเวทีมันไม่ใช่แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะ สมัยก่อนส่งจดหมายหรือโทรศัพท์นะนี่มันจะต้องมีการให้ประชาชนมีความคิดเห็นกำกับข่าวนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่รู้นะว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงจริงหรือไม่จริงนะ อันที่สี่ก็ ถ้าหากเป็นเรื่องที่ดีมีประโยชน์เราก็ประชาสัมพันธ์และสื่อสารเราเรียกว่าช่วยโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้นะถ้าเกิดเราเจอข่าวอย่างโอ้ดีคนนี้เขาพูดเพราะเขาอ้างอิงหลักฐานก็มีถูกต้องแล้วเป้าหมายเขาไม่ใช่อยากดังอย่างเดียวเป้าหมายเขาต้องการให้สังคมเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นต้องการให้สังคมเป็นประชาธิปไตยสมมติว่านโยบายอันเนี้ยใครอยู่เบื้องหลังนะสื่อมวลชนที่ดีก็ต้องบอกว่าเอ้ย การเมืองในระบอบประชาธิปไตยเขามีที่ปรึกษามีกรรมการการอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าอันนี้เป็นชีวิตปกติของพรรคการเมืองนักการเมืองไม่ใช่เรื่องแปลกนะเราก็ต้องให้ความรู้ไม่ใช่เรื่องจะต้องมาตำหนิกัน ผมเนี่ยอยู่เบื้องหลังนักการเมืองจำนวนมากนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นที่ปรึกษาคือว่าเวลามีอะไรบางทีเขาอาจารย์คิดยังไงอย่างเงี้ยเวลาไปสัมภาษณ์เขาเนี่ยผมไม่คิดว่าอย่างงี้แล้วเรากลับสถานีเราไม่ใช่นักการเมืองก็ทุกคนต้องการความเห็นของผู้ที่มีความเห็นอยู่ข้างหลังอยู่เสมอเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนั้นเอ่อก็คือเรื่องดีเสนอต่อให้ลึกซึ้งให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็ถ้าเรื่องที่มันดีมากๆเรียกว่ากัดไม่ปล่อยทิ้งไม่ได้เนี่ยสื่อสารมวลชนกระแสหลักจะต้องรณรงค์เลยให้มันเกิดขึ้นเช่น การรณรงค์ไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันนะแล้วการใช้สื่อสารให้เกิดประโยชน์สาธารณะอย่างดีที่สุดการไปลงคะแนนเลือกตั้งต้องไม่ซื้อขายเสียงอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นหลักการที่ดีนั้นสื่อมวลชนไม่ต้องเคอะเขินที่จะรณรงค์ประชาสัมพันธ์ทำสปอตพูดกันอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องในภาษาฝรั่งว่าเราต้อง advocate หรือ advocacy ก็คือโอ้ยเรื่องนี้ดีไม่ต้องกลัวใครจะว่าลำเอียงเราก็ทำหน้าที่ช่องของเราหรือสื่อของเราหนังสือพิมพ์ของเราเนี่ยรณรงค์ให้ประเทศมันดีขึ้นด้วยประเด็นเหล่านี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็น เรื่อง เรื่องที่เราสื่อสารอันนี้จะเป็นประเด็นปลีกย่อยท้ายๆของการสื่อสารการเมืองนะครับเรื่องที่เราสื่อสารเนี่ย ควรจะต้องสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจ ไม่ใช่เข้าใจอยู่สี่ห้าคนอยู่บนเวทีนะครับ
อืม อืม
ต้องสื่อสารให้ชาวบ้านเข้าใจนะ
อืม
อาจจะต้องง่ายหน่อยแต่ต้องมีหลักการอ้างอิงนะแล้วก็สุดท้ายที่สุดก็คือ ย้อนกลับอีกทีทั้งหมด ต้องจริงใจ แล้วก็เพื่อประโยชน์สาธารณะการสื่อสารการเมืองเนี่ยเพื่อสังคมประชาธิปไตยที่ดีขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อให้เราได้รับเลือกตั้งหรือเพื่อให้เพื่อนเราที่เป็นนายทุนพรรคเอ่อแล้วก็เป็นนายทุนช่องเราเนี่ยเอ่อดีขึ้นไม่ใช่นะครับผมไม่รู้ใครจะทำได้แค่ไหนนะครับผมก็ดีแต่พูดและสอนอ่านแล้วก็เมื่อไม่มีที่สอนวันนี้ก็อาศัย
ค่ะ
สี่ห้า นาทีที่เนี่ยครับคุณสิริบูล
โอ้จะเป็นประโยชน์มากค่ะหญิงว่าเอ่อ น้องๆในวงการสื่อก็จะได้รับฟังอาจารย์ระดับปรมาจารย์ให้คำแนะนำเพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้เลือกตั้งเต็มทีแล้วนะคะการนำเสนอข้อมูล ก็จำเป็นต้องมีหลักคิดด้วยเหมือนกันไม่งั้นก็อาจจะกลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วก็อาจจะทำให้เกิดเอ่อ อะไรอะเกิดการถูกวิพากษ์วิจารณ์ในการทำหน้าที่ของสื่อด้วยเหมือนกันนะคะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะให้มุมมองให้แง่คิดที่เป็นประโยชน์มากเลยรวมถึงจริงๆแล้วท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเองก็น่าจะได้แง่คิดในการติดตามสื่อเลือกสื่อให้เหมาะสมเลือกสื่อที่ ที่มีคุณภาพเราก็จะได้ข้อมูลได้ความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็มีคุณภาพไปด้วยนะคะและนี่คือรายการ News from Home กับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ค่ะวันนี้ท่านอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลและดิฉันลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว